มีใครติดต่อพี่เซนได้ยังวะ นี่นะดวงก็เป็นห่วงมากเลยแล้วฉันก็ไม่รู้หาข้ออ้างไงแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานที่ฉันหาข้อมูลให้เขาเนี่ยนะก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยว่ะโทรไปเมื่อเช้าก็ปิดเครื่อง
ไอ้เซนมายัง หัวเราะอะไร เปล่าครับไออะครับไอ
เคียง หาเซนเจอหรือยัง แล้วติดต่อได้ไหม
ติดต่อไม่ได้แบบนี้คงตายไปแล้วมั้ง ถ้ามันมาออฟฟิศเมื่อไหร่นะผมเอามันตายแน่
โอ้ยเคียงเดี๋ยวนี้พี่มีประชุมทั้งวันเลยอ่ะถ้าเกิดว่าติดต่อเซนได้เนี่ยรีบบอกพี่เลยนะ
โอเคครับ
อะไรกันน่ะแฟนเธอหายไปทั้งคนนะยังจะประชุมอีกเหรอ แล้วนี่ทุกคนเป็นอะไรไปกันหมดเนี่ยวิญญาณเซนก็อยู่ในคุกร่างก็ยังหาไม่เจอ ช่วยกันตามหาเซนหน่อยได้ไหม
เฮ้ย แล้วเราจะตามหาพี่เซนยังไงดีอะ
เวลาตามหาคนหายเนี่ยต้องเริ่มจากที่สุดท้ายที่เขาอยู่
ออฟฟิศไง
คิดอะไรไม่ออกไม่ต้องพูดก็ได้นะ
เมื่อวานพี่เซนให้แกหาข้อมูลของใครนะบ๊วย
อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้อง วันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาที่ถึงนี้เข้าคูหากาเบอร์ 2เลือกผม ผมสันเกียรติณรงค์ รับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ผมรับรองนะครับ ว่าจะทำให้ชาวทุ่งน้ำ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อยู่ดีกินดีกันทุกคน ลาครับลาครับ คนต้อนรับ ครับ ขอบคุณมากครับ น้ำท่วมใช่ไหม ทราบหลายปีแล้วครับผมอาสามารับ เรื่องปัญหาน้ำท่วมขังจากเรื่องขนาดนี้นะครับรู้ปัญหาดีขอแค่โอกาสกาเบอร์ 2นะครับ ปัญหานี้มานานผมลงพื้นที่ทุกวันนะครับ แก้ปัญหาไม่ยาก
ชิด สบายดีไหมลูก
ตกลงพ่อเป็นคนฆ่าพวกเขาใช่ไหม
ชิด พ่อไม่ได้ทำจริงๆนะลูก เชื่อพ่อสิ
จะให้ผมเชื่อพ่อได้ยังไงอะ ตลอดเวลาพ่อไม่เคยอยู่กับผมกับแม่เลยด้วยซ้ำ แล้วตอนเนี้ย พ่อก็เป็นคนทำให้แม่ตาย แล้วพ่อจะให้ผมเชื่ออีกเหรอ
ตาย ใครตายชิด พ่อถามว่าใครตาย
หลังจากที่พ่อเข้าคุกอะ แม่ก็เสียใจมาก แล้วแม่ก็ล้มป่วย แล้วแม่ก็
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้